ตอนที่ ยี่สิบสี่ คุยกับเมลิม วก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  ฮ่าฮ่าฮ่า เอืออะ อะ ออโต้โหมดเสร็จสิ้น คลาวสโนดอลเลเวลเพิ่มขึ้น คลาวสโนดอล level up หืม เอ๋ มืดอีกแล้วเหรอ จบแล้วงั้นเหรอ เมลิมล่ะ มีเสียงอยู่ใกล้ๆ ค่อยยังชั่วปลอดภัยสินะ ถ้างั้นขอพักหน่อยละกัน ตื่นสิ คลาวส์ ไม่ไหวเลย หลับซะแล้วเหรอ พี่ชาย เออหือ หนุบหนับ เอ๋ พี่ชาย ลิส งั้นเหรอ พี่ชายเลิกสักทีเถอะ เอาของกินมาเล่นมันไม่ดีนะ เอ๋ เอ้า ทำไมถึงมาอยู่ที่บ้านได้อะ รู้สึกว่าฉันไม่ได้ใช้กับอัตโนมัติแต่เป็นต่อสู้ไม่ใช่เหรอ กับชายหิมะน่ะ จัดการไปแล้วไม่ใช่เหรอทั้งแปดตัวเลยน่ะ หรอ จำไม่ได้งั้นเหรอ แค่สิบนาทียี่สิบแปดวิเอง แล้วตัวสุดท้ายก็แทงจากหิมะไง แต่ว่าพี่ชายก็ล้มตึงอยู่ตรงนั้นเลย ล้มตึงงั้นเหรอ อืม ทั้งหนาวทั้งเหนื่อยก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ ก็เลยหลับไปทั้งๆอย่างนั้นน่ะ เย็นมากเลยด้วย ฮะ งั้นที่นี่ก็เป็นสวรรค์งั้นเหรอ ไม่ใช่ ลิส ถึงจะไม่ใช่ก็เถอะนะพี่ชาย แต่ที่สำคัญกว่านั้น เลิกหนุ่มหนับสักทีเถอะ ถ้าไม่งั้นแล้วก็ พี่ได้ไปสวรรค์ของแท้แน่ ลิส เอาละ ได้เวลาตื่นสักทีแล้วมั้ง อึ หือ เออ อืม โอ้ นี่มันสวรรค์ของแท้ ไม่ใช่แล้วเฟ้ย ใครกันล่ะเนี่ย เออ อืม หา โย่ ตื่นแล้วเหรอ คลาวส์ อือหือ คือลือกว่าที่คิด หือ เอ๊ะ งา อย่ามองนะ มองแล้วสินะ เหรอ ไม่เห็น ไม่สิ ถึงจะเห็นเต็มตาแล้วก็เหอะ แต่ไม่ได้ตั้งใจจะมองนะ ว่าแต่เป็นผู้หญิงหรอกเหรอ เออ ก็ใช่นะสิ แล้วก็เลิกมองได้แล้ว มองไปทางนู้นเลยไป ขอ ขอโทษครับ เรียนน้องสาวที่เคารพครับ พอตื่นขึ้นมาหลังต่อสู้เฉียดเป็นเฉียดตาย กับมีสาวสวยนอนอยู่ข้างๆซะงั้น แถมยังใหญ่ซะด้วย ไม่สิ เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ถึงจะขยำไปนิดหน่อยก็เหอะ แต่นั่นก็แค่ละเมอไปเองนะ หืม ผ้าพันแผลนี่มันอะไรกัน ก็นึกอยู่ว่าทำไมไม่ค่อยรู้สึกว่าได้ขยำเลย ว่าแต่ทำไมมันเริ่มจี๊ดๆขึ้นมาแล้วล่ะ เอ๊ะ เอออาเจ็บ อ่า เดี๋ยวเธอ จู่ๆก็อย่าขยับสิตาบ้า ค่อยๆขี้ออกนะ เดี๋ยวก็ถลอกเอาหรอก ใจเย็นๆ ถลอกเหรอ ก็หิมะกัดไง ทั้งแขนทั้งขาเลย อีกอย่างนะ นายเกือบจะได้แข็งตายแล้วนะรู้เปล่า แข็งตายเลยงั้นเหรอ เหมือนกับที่ลิสพูดไว้ในความฝันเลยฮะ ก็ใช่นะสิ ก็เลยรักษาด้วยการขุดถ้ำแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับร่างกายไง
เราใกล้ตายจริงๆงั้นเหรอ
อย่าเข้าใจผิดไปนะ
ต่อสู้อัตโนมัติมันอันตรายจริงๆนั่นล่ะ
เราเองก็อายจนแทบจะมุดหัวลงดินอยู่แล้วเนี่ย
ไม่สิ จะว่าไปถ้าไม่มียายนี่เราก็คงจบเห่ตั้งแต่การโจมตีครั้งแรกแล้ว Party member งั้นเหรอ
ฮึ ฮิฮิ อย่าใส่ใจขนาดนั้นเลยนะพรรคพวกเดียวกันก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว
อ่าขอบคุณที่ช่วยกันแล้วกันนะ จะตอบแทนให้ภายหลังก็แล้วกัน ส่วนเรื่องปาร์ตี้น่ะ เอาไว้ก่อนเถอะ
อะไรกันเล่า ดื้อดึงเกินไปแล้วนะ เฮ้ คลาส ยอมสักทีเถอะน่า
นะโหนวกหูเฟ้ย ก็จู่ๆว่าเป็นผู้หญิงแล้วมาพูดจาเรื่องพรรคพวกอีก
คิดมากทำไมกันเล่า
อืม เหมือนจะไม่มีตัวอะไรอยู่แถวนี้สินะ ให้ตายเถอะ ทำไมถึงอยากปาร์ตี้กับฉันขนาดนั้นด้วยเล่า ฉันมันก็แค่นักผจญภัยตกกระป๋องธรรมดาที่ตามชาวบ้านไม่ทันนะ
นี่ฮิฮิ ก็เพราะว่า skill บอกมาอย่างนั้นละมั้ง
skill เหรอ
อ่า Unique Skill Inspiration บอกมา บางครั้งมันก็จะปี๊บปี๊บมาน่ะ ถ้าทำตามมันจะไม่ผิดเลยละ ส่วนใหญ่แล้วนะ ตอนฝูง skeleton ก็ด้วย ตอนหาคลาวส์ที่หายตัวไปก็ด้วยละ แต่ว่าเสียงของ skill จะทำงานหรือไม่มันก็แล้วแต่เราอะนะ แล้วก็นายไม่ธรรมดาหรอก เพราะว่านายเป็นคู่หูที่ท่านเมลิมคนนี้เป็นคนเลือกยังไงล่ะ ว่าไงคู่หู จะเอาไงต่อ การทดสอบระดับกลางน่ะ ถึงจะเหลือเวลาอีกไม่มากก็เถอะ แต่นายก็คงไม่ยอมแพ้หรอกใช่ไหมล่ะ
แน่อยู่แล้ว แต่ว่าอย่าเสียใจทีหลังละกัน แผนลับสุดท้ายมันยากนะ ไปแล้วนะเมริม อ้าว กูเป็นปีศาจกินคนที่แม้จะเดินเชื่องช้า แต่ก็มีพละกำลังแข็งแกร่ง และร่างกายที่ถึกทน Undead Monster ตอนที่ ยี่สิบห้า แผนลับของคลาส ขอเพียงมีซากศพแล้วก็ผืนดินสกปรกที่จะให้มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ มีหลากหลายประเภท ความแข็งแกร่ง และก็ความอันตราย ตั้งแต่ต่ำยันสูงนั่นคือกู เราจะล่าพวกมันเอง นั่นแหละคือแผนลับที่ฉันคิดขึ้นมาเพื่อเคลียร์การทดสอบระดับกลาง
อย่างนี้นี่เอง แต่ไม่ใช่ว่ามีปัญหาหนึ่งอยู่หรอกเหรอคลาส ก็เพราะว่าเจ้าพวกนั้นถูกชำระล้างจนไม่เหลือแล้วไม่ใช่เหรอ ไปเอาวัตถุดิบ monster ตัวอื่นไม่ดีกว่าหรอกเหรอ
ที่หายไปมีแค่ที่ล่าระดับล่างกับกูระดับล่างนะ Lesser Ghoul monster ระดับล่าง อ่อนแอและสติปัญญาต่ำ นั่นคือพวกที่เราล่าได้ง่ายๆไงล่ะ หมายความว่านอกจากระดับล่างแล้วก็ยังเหลือระดับอื่นอยู่อีกไงล่ะ อีกอย่างระดับกลางอะไรเงี้ย ที่ฉันเล็งไว้ก็คือกูระดับสูงที่เหนือกว่าระดับกลาง
เพราะว่าไม่มีระดับล่างก็เลยจะไปล่าระดับสูงแทนหรอกเหรอ นายเนี่ยจะบุ่มบ่ามเกินไปละมั้ง
ก็นะ แต่ monster ตัวอื่นนะยิ่งสิ้นหวังมากกว่านี้ เพราะว่าตรวจสอบระยะเวลาจากการต่อสู้อัตโนมัติของฉันแล้ว เหลือเวลาแค่เจ็ดชั่วโมงก่อนหมดเวลาการทดสอบ แต่ว่าพอไปถึงสถานที่ได้แล้วเหยื่อก็หมดแล้วละ อีกอย่างกูระดับล่างก็สิบแปดชั่วโมงเลยเนาะ
unique skill ของนายมันจะสะดวกไปไหนเนี่ย
ส่วนของเธอ สมุนไพรสองอย่างยังหาทางได้อยู่ ส่วนวัตถุดิบ monster เกลี้ยงแล้ว
ว่าไงนะ นี่มันเป็นความผิดของเจ้าพวกนั้นสินะโถ่เว้ย ดูแลกันหน่อยเซ่กิล แต่ unique skill ของนายเนี่ยใช้ได้เลยนะ ไม่ใช่สิ อยู่ในระดับขี้โกงเลยด้วยซ้ำอ่ะ นายนี่นี่ไปขายข้อมูลจะกำไรดีกว่าไหม
<laughs> Inspiration ของเธอก็ไม่เลวนะ แต่ว่า skill ของฉันรู้แค่ศัตรูที่เคยสู้มาแล้วเท่านั้นนั่นละ กูระดับสูงที่ยังไม่เคยสู้ด้วย จะออกมายังไงก็ยังไม่รู้เลย แต่ถึงอย่างนั้นก็จะลุยต่อใช่ไหมล่ะ
แน่นอนอยู่แล้วกำลังรออยู่เลย กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วด้วยไปกันเลยดีกว่าไหม
ดีเลย จะไปด้วยความเร็วสูงสุดเลยแล้วกันนะ จุดหมายก็คือโบสถ์เก่าของเมืองคาตาคอม เมื่อกี้ให้กิน potion ระดับสูงไว้แล้ว ความเร็วจึงเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระวังอย่าให้ตกลงไปล่ะ
เฮ้ หมูหมูน่า คิดว่าเราเป็นใครกันล่ะ
เอาละ skill auto mode level สอง เคลื่อนย้ายอัตโนมัติ ทำงาน โบสถ์เก่าเปิดทำการ เอาละถึงแล้ว โบสถ์เก่านอกเมือง ลึกลงไปในสุสานใต้ดินของที่นี่มี dungeon อยู่ เป็น dungeon ที่ไม่เคยถูกชำระล้างมาก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบความลึกที่สูงสุด อ่า ไม่แน่ว่าเกณฑ์อาจจะยุ่งกับที่นี่ก็ได้ แต่ถ้าเป็นที่นี่ซึ่งบอสไม่รู้แน่ชัดแล้วก็ก็ไม่มีทางชำระล้างได้หรอก หือ ทำไมมันเงียบแปลกๆนะ เมลิม เอ๋ ร่วงลงไปแล้วเหรอ เมเฮ้ เมลิม เออ อ๋อ อยู่นี่เองหรอกเหรอ
เนี่ยไม่ไม่ได้กลัวสักนิดเลยนะ สบายเกินไปด้วยซ้ำ เราไม่ได้กลัวแม่น้ำเลยสักนิดนะ
แม่น้ำเหรอ นี่เดินข้ามน้ำมาเลยงั้นเหรอ คาตาคล่อม ทางเข้า ค่าเข้าชม ผู้ใหญ่เหล็กสองเหรียญ ตะเกียงศิลาเวท เช้า
อือถึงจะไม่มีสิ่งที่ทำให้ท่านเมลิมผู้นี้กลัวก็เถอะ แต่ว่าที่จริงที่มืดเหม็นอับแบบนี้มันก็ออกจะ
ว่าแต่นะเมลิม
อ้าอีจะแกล้งกันทำไมล่ะตาบ้า เอ้ยขอโทษ
อืม ว่าแต่นะเมลิม เธอรู้มากแค่ไหนน่ะ เกี่ยวกับคาตาคอมนี่น่ะ
ไม่รู้ เราก็เพิ่งมาถึงเมืองนี้ได้ไม่นานเองนะ
งงั้นเหรอ ชั้นที่หก หืม เอาละเคลียร์
ระวังจังเลยนะ
อ่าพูดตามตรงสำหรับเราแล้วที่นี่ยังไวไปละมั้ง ที่นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นโบราณสถานที่กลายเป็น dungeon ฮะ ก่อนที่เมืองเราจะถูกสร้างขึ้นเมื่อนานมาแล้ว แล้วเพื่อชำระล้างจึงตั้งโบสถ์เอาไว้ แต่ dungeon มันลึกมากกว่าที่คิด พลังศักดิ์สิทธิ์ของโบสถ์ก็เลยไปไม่ถึงด้านล่าง นอกจากนั้นเพราะขวางข้างบนไว้ไอ้ชั่วร้ายจึงสั่งสมเอาไว้ รู้ตัวอีกทีความอันตรายก็อยู่ในระดับที่ไม่รู้ limit ไปซะแล้วฮะ
หวา นี่มันเขาวงกตใกล้เมืองใช่ไหม
หืม ก็นะ บางครั้งก็มีนักบวชมาฝึกฝนบ้างนั่นแหละ หรือทางโบสถ์จ้างนอกจากนักผจญภัย rank A ให้ลงมาชำระล้างบ้างนั่นแหละนะ แต่เพราะว่าเป็นงานของโบสถ์ก็เลยไม่ไปไหนสักทีนะสิ
ก็เพราะว่าเป็นของโบสถ์งั้นสินะ
แต่เหมือนว่าเพราะว่าปิดประตูแต่ละชั้นด้วยผนึกศักดิ์สิทธิ์เลยจะขึ้นมาก็ได้แค่ตัวอันตรายเท่านั้นละ
ตัวอันตราย แต่เมื่อกี้ขนลุกซู่ขึ้นมาเลยอ่ะ
อ๋อ เห็นว่าจะขึ้นมาเป็นบางครั้งอ่ะนะ เมื่อถึงตอนนั้นให้ทิ้งฉันแล้วหนีไปซะ
ฮะ ลล้อเล่นใช่ไหมคลาส
เปล่า ฉันจริงจังนะ ฉันจะเป็นตัวล่อให้แล้วเธอหนีไปซะ
คลาส
กลับอัตโนมัติน่ะ ไม่ว่ายังไงก็จะกลับจาก dungeon field ได้อย่างอัตโนมัติ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าเปิดใช้ skill ได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็จะหนีออกมาได้ แต่ว่ามีเพียงแค่ฉันคนเดียวที่จะหนีออกมาได้ ตอนที่เธอช่วยฉันไว้บนภูเขาหิมะน่ะ ฉันดีใจมากเลยล่ะ ฉันไม่อยากให้เธอตาย เพราะงั้นขอร้องล่ะ
คลาส อ่าเข้าใจแล้ว ทำเป็นเท่เชียวนะเจ้าบ้า แต่ว่านายลืมอะไรไปไหม skill ของเรา Inspiration สามารถรับรู้ถึงอันตรายที่เข้าใกล้ได้ เราจะพานายหนีไปด้วยกัน ก่อนที่ความบรรลัยนั้นจะมาถึงละกัน เพราะงั้นไว้ใจท่านเมลิมคนนี้ได้เลย
อ่า ถ้างั้นขอพึ่งพาหน่อยแล้วกันนะ มหาจอมเวท
ไว้ใจได้เลย
เอาละ ถ้างั้นไปกันเลยไหม ต่อจากนี้ไปคือ dungeon ชั้นที่สิบ เป้าหมายการต่อสู้กูระดับกลาง โดยการแอบย่องจากข้างหลังแล้วก็จัดการตัวที่น่าจะเป็นจุดอ่อนเท่าที่ทำได้แล้วกัน
ไม่เท่เลยนะคลาส
ฝากด้วยล่ามหาจอมเวท แอบย่องแล้ว fireball จากข้างหลังแม่มเลย ชั้นที่สิบห้า
กุ้ยกุ้ยกุ้ย ตายจริง คิดว่าใครมาที่แท้ก็เจ้าไร้ความสามารถนี่นะ อุตส่าห์ลำบากตรากตรำมาถึงใต้ดินแบบนี้ แต่ก็นะ ช่างเถอะเหล่าทหารตุ๊กตาแสนน่ารักของดิฉันน่ะ จะเล่นด้วยอย่างเต็มที่เลยล่ะ
มิกะ คิราซากิ Special Force Member สกิล Light of Light